สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะเราเคยได้ยินแต่ผู้สาวขาเลาะนะคะเรามาดูผู้บ่าวขาลีบผู้บ่าวขาลอกกันค่ะ ใครมีอะไรดีๆไอ้นี่ลอกเอาไปเป็นความคิดตัวเองเอาเป็นถ้าให้ไอ้ไหลวิเคราะห์นะไอ้ไหลจะวิเคราะห์ว่ามึงเอาจากคนอื่นเข้ามาทั้งนั้นไอ้โง่
มันก็จะหนักขึ้น <coughs> คือ คือศาลชั้นต้นเนี่ย ตัดสินน่ะ เออว่าผิด อ้าว ทีนี้ เขาก็สู้ต่อ สู้ต่อมาในชั้นอุทธรณ์ อุทธรณ์ก็ลงอีก เพิ่มมาอีก เพิ่มอีกนะ เออ แล้วทีนี้เนี่ย เขาถึงบอกว่าทำไม ทำไมลุงทำไมไม่ยอมรับสารภาพ เอ้า ก็เขาไม่ได้ทำ เขาจะยอมรับสารภาพได้ยังไงก็เขาบ่ได้เฮ็ดแม่สู
นี่ค่ะตั้งแต่เช้าไอ้ไหลเนี่ยมีคลิปอะไรแปลกๆอย่างเช่น คลิปที่พูดถึงเหมือนกับว่าคืออย่าไปหวังว่าจะได้รับการประกันตัวทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยออกมาพูดว่ายังไงก็ได้ประกันตัวแน่นอนถ้าออกมาแล้วก็ให้พูดสนับสนุนให้พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ออกมาแต่วันนี้เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังส้นตีนไปแล้วนะคะ ออกมาพูด เอ่อแต่อย่าประหลาดใจคนคนนี้ อยู่ที่ว่ากระแสไปทางไหนตรงไหนจะมีเงินมีรายได้มากกว่าก็จะไปตามนั้นจะแกว่งไกวไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ออกมาพูดว่าพอดิฉันพูดถึงเรื่องมั่นใจว่าไอ้พวยน่าจะสารภาพ ทีมทนายน่าจะให้สารภาพเพื่อที่จะเซฟชีวิตเอาไว้ก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน ทีนี้ ไอ้ไหลก็เลยออกมาพูดทำนองว่าทำไมไอ้พวยไม่สารภาพหนึ่งที่มันไม่สารภาพที่ผ่านมาจริงๆแล้วเป็นเพราะสันดานของมัน มันไม่เคยสารภาพอะไรนะคะทุบหลังนักข่าวมีภาพมีเสียงมีอะไรชัดเจนมันก็ไม่สารภาพ อ้างนู่นอ้างนี่โดยอ้างว่าอุ้ยทุบแค่นี้ไม่เจ็บหรอกอะไรนักหนาเป็นนักมวยมันต้องแข็งแรงกว่านี้คือสิ่งที่ตัวเองทำถูกทุกอย่างมีเหตุมีผลในการทำ ว่างั้นเถอะ ศาลไม่ควรจะลงโทษศาลต้องเข้าใจสิว่าไอ้นี่มันเป็นนักมวยก็ทุบนิดเดียวเจ็บที่ไหนล่ะ สันดานมันเป็นอย่างนี้ไอ้พวยค่ะมันนี่คือสันดานของมันมันเยี่ยวกลางบ้านมันยังไม่สารภาพเลยไอ้ไหลก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอไอ้ไหลเองก็เคยพูด เพราะฉะนั้นที่ไม่สารภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ทำมันเลยไม่สารภาพ เพราะว่าตัวไอ้ไหลเองก่อนหน้านั้นก็ชี้ว่าไอ้พวยมึงนั่นแหละทำมึงเอาน้องน้องไปซ่อนในรถขาดอากาศหายใจเอาไปแช่ไว้สารพัดที่มันจะชี้ว่าไอ้พวยเป็นคนทำมาวันนี้บอกเอ้าก็เขาไม่ได้ทำก็จะสารภาพได้ยังไงแต่มึงกับแม่มึงบอกว่าเขาทำนะแล้วมึงก็พูดเองว่าแม่มึงแจ้นไปบอกตำรวจ ว่าไอ้พวยเป็นฆาตกร เพราะฉะนั้นไอ้พวยเข้าคุกรอบนี้นะคะ ยายสมควรล้วนๆไม่ใช่เหรอ ยายสมควรเป็นคนไปบอกไม่ใช่เหรอ ว่าหลานเล่าให้ฟังว่าพ่อทำอะไรกับน้องไม่ใช่เหรอ อันนี้มึงเล่าเองนะ ถ้าไม่ใช่แปลว่ามึงกับแม่มึงโกหกอย่างนั้นหรือนะคะ แต่เดี๋ยวดูนะคะ ตอนแรกบอกว่าเนี่ยก็เขาไม่ได้ทำก็จะสารภาพทำไม เดี๋ยวจะมีว่าแล้วถ้าทำล่ะ เห็นไหมคะมันเริ่มแกว่งแกว่งไปแล้วว่าไอ้พวยควรจะต้องสารภาพ เพราะไม่อย่างนั้นยิ่งอยู่จะยิ่งโดนหนักขึ้น คุณเห็นรอยยิ้มที่มุมปากมันไหมคะ เวลามันพูดถึงชั้นต้นเจอยี่สิบอุทธรณ์เจอไปอีกหก มันมีรอยยิ้มเหมือนกับสมน้ำหน้าสะใจค่ะ
อันนี้พูดในฐานะตัวของเขาเองนะ ว่าเขาไม่ได้ทำ ถ้าเขาไม่ได้ทำแล้วเขาจะยอมรับสารภาพทำไม ถูกต้องไหมครับ เออ ทีนี้เนี่ย โทษมันหนักขึ้นแล้วนะทีเนี้ย จาก เอ่อ จากในศาลชั้นต้นมา ยี่สิบ ปี เพิ่มมาอีก หก ปีแล้วบัดนี้ เป็น ยี่สิบหก ปีเอาบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ตรงนี้ตามทันไหมคะ ในตอนแรกว่า อ้าว ก็เขาไม่ได้ทำก็จะสารภาพยังไงล่ะ แต่ว่าโทษมันหนักขึ้นแล้วนะเฮ้ย จะเฮ็ดอย่างใดต่อล่ะ เหมือนกับว่าถึงมึงไม่ได้ทำ แต่ถ้าโทษมันหนักขึ้นเรื่อยๆ สารภาพดีไหม คุณเห็นการโน้มน้าวไหมคะ ที่จะไปถึงเหมือนกับบอกว่า เนี่ย มึงยิ่งสู้ มึงยิ่งโดนหนักนะ มึงยอมไม่ดีกว่าเลย กำลังจะบอกอย่างนั้นหรือเปล่า
นี่คือ นี่คือสิ่งที่ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำ เขาถึงไม่ยอมรับสารภาพ แล้วเมื่อศาลลง โทษมันหนักขึ้นไหม หนัก สู้สองศาลแล้วนะ ไม่มีการยอมรับสารภาพสองศาลแล้วนะ มันหนักไหมสำหรับเขา หนัก นี่บอกตัวว่าหนัก ถ้า ถ้าแพ้อีก ถ้าแพ้อีก ต่อมาเนี่ย
ฟังยังไงคะ เหมือนเป็นการทั้งครูทั้งปอบนะ ว่าสู้สองศาลแล้วนะ ไม่รับสารภาพสองศาลแล้วนะ โทษมันหนักขึ้นไหมหนักนะ ต่อมาจะเป็นยังไงจะสู้ยังไงอะไรยังไง คล้ายๆกับเป็นการขู่ไอ้พวย ว่าถ้าสู้ต่อเนี่ย จะไหวเหรอ โทษมันจะหนักขึ้นนะ รับได้หรือเปล่า ตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดว่า เมื่อวานนี้เขายังบอกสู้ แต่ก่อนหน้านั้นยังบอกอุ้ยสู้ได้นะ ฎีกาเนี่ย ไอ้พวยมาเต็งหนึ่ง เหมือนสมัยอุทธรณ์ ไอ้พวยมาเต็งหนึ่ง แต่พอไปคงไปนั่งฟังที่ดิฉันทำคลิปหรือขึ้นไลฟ์พูดถึงเรื่องฎีกาจะออกมาในรูปแบบไหน การประกันตัวจะอะไรยังไง ไอ้ไหลคงได้ไอเดียแล้วก็คือตามเคยค่ะ ขโมยความคิดชาวบ้านเขา สมัยก่อนยังดีอยู่ อีก้อยก็มาขอเอาไปให้ไอ้ไหลพูด ไอ้ไหลเอาไปพูดต่อเหมือนตัวเองง้อ ถ้าให้ไอ้ไหลวิเคราะห์นะ ไอ้ไหลอย่างงู้นอย่างนี้ มันเอามาจากขี้ปากคนอื่นทั้งนั้น ตัวมันเองไม่มีปัญญาวิเคราะห์อะไรหรอกค่ะ แต่ตอนนี้มันจะมาวิเคราะห์ดักตรงนี้ไว้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าสมมติพอถึงฎีกาไอ้ไหลมันก็จะพูดว่า เห็นไหมไอ้ไหลเคยบอกแล้วว่ามันจะสารภาพ ไอ้นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขโมยซีนชาวบ้านเขาประจำ อยากเด่นอยากดังอยากเป็นหนึ่งจะพยายามขโมยซีนชาวบ้านเขาเป็นประจำ แต่ตัวเองไม่มีปัญญาสร้างคอนเทนต์สร้างซีนให้ตัวเองเลย ตามตูดคนอื่นเขาอยู่เสมอ
แล้วถ้าเกิดว่า เขาทำจริงๆล่ะ อันนี้พูดเป็นกลางนะ ถ้าเกิดว่าเขาทำจริงๆล่ะ ก็มันสองศาลแล้วนี่ อ่า ยังหาข้อแก้ตัวไม่ได้ไง ยังหาข้อแก้ตัวไม่ได้ก็มันสองศาลแล้วนะ ยังหาข้อแก้ตัวไม่ได้ เมื่อ หาข้อแก้ตัวไม่ได้ เมื่อหาข้อแก้ตัวไม่ได้ อ่าถ้าเขา ถ้า สมมติว่าเขาทำนะ ไม่ได้สมมุติเลยเนี่ย เนี่ยฎีกาจะเถียงยังไงเอา ถ้าฎีกาลงอีก อืมมันปฏิเสธไม่ได้นะครับต้องเคารพในศาลนะ
เดี๋ยวนะ ไอ้ไหล วันนี้ไอ้ไหลบอกว่าไม่สารภาพสองศาลแล้วนะ จะเอาอะไรไปสู้เขาถ้าสู้เขาไม่ได้ล่ะ วันก่อนเมื่อไม่นานมานี้มึงเพิ่งพูดเองว่าฎีกาเนี่ยนะ ฝั่งจำเลยเต็งหนึ่งอีกแล้วนะคะ เหมือนกับตอนอุทธรณ์เต็งหนึ่งอีกแล้ว เพราะว่าฝั่งโจทก์ มีข้อพิรุธมากมาย มีจุดบกพร่องมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยฎีกาเนี่ยมีลุ้นแน่นอน มาวันนี้บอกจะเอาอะไรไปสู้เขาทำไมมึงกลับไปกลับมาได้ขนาดนี้เกิดอะไรขึ้น น้อยใจที่พี่สาวไม่ขีดเส้นใต้ให้อีกแล้วใช่ไหม ตอนนั้นก็เคยน้อยใจสาวิตรี เคยน้อยใจอียานแบบนี้ทีหนึ่งแล้วไม่ขีดเส้นใต้ให้ ใครจะไปขีดเส้นใต้ให้กับความห่วยนะคะ เวลาเขาจะขีดเส้นใต้ให้อะไรเขาต้องขีดเส้นใต้กับเรื่องดีๆ เรื่องจริง เรื่องที่มีประโยชน์ แต่เรื่องของมึงที่พูดออกมาสำลากออกมาแต่ละคำ มันห่วย มันไม่มีประโยชน์ ไปส่งหลักฐานให้อีถึกแน่แล้วเหรอ ทำไมอีถึกไม่ตอบรับเลย ทำไมมันไม่ขานรับอะไรเลย ส่งหรือเปล่า วันนี้อีถึกก็จะไปกกอกอีก ฝากแฟลชไดรฟ์ไปแล้วหรือยัง ทำไมไม่มีใครพูดถึง พอไม่มีใครพูดถึงก็น้อยอกน้อยใจ ออกมาขู่เขา ฎีการะวังนะ สู้ไปก็โดนเรื่อย จะเอาอะไรไปสู้เขา วันก่อนมึงยังบอกอยู่เลยว่าจำเลยนี่เต็งหนึ่ง ฝั่งโจทก์มีข้อพิรุธเยอะ มึงพูดออกมาได้ยังไงว่ามึงไม่ละอายปากจริงๆมึงนี่มันเป็นคนที่หน้าด้านหน้าทนหน้าไม่อาย พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนบ้างเหรอว่าให้เคารพคำพูดตัวเองพูดคำไหนก็ต้องคำนั้นหรือพ่อแม่มึงก็เป็นแบบเนี้ยมึงก็เลยเป็นแบบเนี้ย
ทีนี้ ถ้าเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำความผิด ถ้าทำไมถ้าเกิดว่าเขาทำถ้าเขาทำถ้าเกิดว่าเขาทำจริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาเป็นคนทำ อืม ว่าเขาเป็นคนทำแล้วทำไมไม่ยอมรับสารภาพตั้งแต่ศาลชั้นต้นล่ะ ทำไมไม่ยอมรับสารภาพตั้งแต่แรกล่ะ ยอมรับไม่ได้ ยอมรับสารภาพไม่ได้ ทำไมจึงยอมรับไม่ได้ คนที่เชื่อว่าเขาไม่ได้ทำ คนที่เชื่อว่าเขาไม่ได้ทำก็จะหายหมด คนที่เชื่อว่าเขาไม่ได้ทำ เขาก็จะหนีแล้วก็ผิดหวัง อืม แล้วก็ก็จะหนีแล้วก็
ดูความหน้าด้านของไอชาติชั่วตัวนี้นะคะ เมื่อวานนี้มีการถกเถียงมีการคุยกันดิฉันกับ เอฟ ซี ดิฉันได้พูดไปว่า ถ้าเขาสารภาพเนี่ย มันจะมีผลอยู่สองแบบคือหนึ่ง เอฟ ซี จริงๆของเขาหลายคนจะผิดหวัง ถ้าเขาจะไม่สารภาพคิดว่าจะดันด้นสู้เอาเสี่ยงโทษประหาร ก็ตรงที่ว่าอาจจะเอาไปลุ้นเพราะว่าถ้าสารภาพไปแล้วสิ่งที่เขาเสี่ยงมากคือเขาไม่ได้สนใจแล้วว่าเขาจะติดคุกไม่ติดคุกอะไรไงที่เขากลัวก็คือว่า เอฟ ซี จะอยู่กับเขาไหม ถ้าเขาอยู่ในคุกแล้ว เมียลูกนอกคุกยังมี เอฟ ซี สนับสนุนเขาก็จะเบาใจยิ่งเขาติดคุก เอฟ ซี จะยิ่ง ช่วยเหลือลูกเมียเขา แต่ถ้าเขาสารภาพเพื่อ save ตัวเอง อาจจะทำให้ เอฟ ซี กระเป๋าหนักหลายคนถอนตัวและรู้สึกอึ้งว่าเฮ้ย สู้มาตั้งขนาดนี้ โกหกมาได้ถึงขนาดนี้มายอมรับสารภาพตกลงมึงทำจริงๆใช่ไหมมึงทำทุกอย่างเพื่อเงินใช่ไหมศรัทธาของ เอฟ ซี ต่อตัวเขาอาจจะน้อยลงดิฉันพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานไอ้ไหล ก๊อปมาทันทีที่เขาไม่สารภาพเป็นเพราะว่าถ้าเขาสารภาพ เอฟ ซี จะถอยหนีไอ้นี่น่าไม่อายจริงๆนะคะไม่เคยมีความคิดอะไรเองเลย พูดตามหลังเขาตลอดสมัยก่อนถึงมีคนมาบอกฉันหลายทีว่า เฮ้ยทำไมพูดเหมือนกันแต่ป้าจะพูดก่อนและไอ้ไหลจะพูดตาม มันเอาตรรกะเอาความคิดของคนอื่นมาเป็นของตัวมันเองอย่างนี้ตลอดค่ะแต่ก่อนนี้อีก้อยนี่แล่นไปหาอีดอกกระทือก็ยังบอกเลยอีก้อยหกโมงเย็นต้องมาถามแล้วมีอะไรจะให้ณแตพูดไหมคะ ฉันก็โดนทุกวันค่ะ คุณหลันมีอะไรจะฝากให้ณแตพูดไหมคะอุ๊ยอันนี้ดีนะคะคุณหลันขอให้ณแตเอาไปพูดต่อนะคะ เอาไปพูดต่อไม่ว่าหรอกแต่เวลาพูดต่อไอ้ไหลพูดไปเหมือนกับว่ามันคิดขึ้นมาได้เองตรงนี้น่าเกลียดค่ะ น่าเกลียด คุณจะบอกก็เออฟังป้ายานมาแล้ว ตรงนี้ขอต่อยอดนิดนึงผมอะไรก็ว่าไป แต่เอาไปพูดเหมือนกับกูคิดได้เอง อันนี้น่าทุเรศ อันนี้เป็นเป็นลักษณะที่ว่าเป็นคนที่คงไม่เคยประสบความสำเร็จ และทุกอย่างลอกประวัติคนอื่นก็ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นแค่ลอกตรรกะความคิดคนอื่น ทำไมจะทำไม่ได้ คนคนนี้ไม่เคยมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่เคยทำอะไรสำเร็จในชีวิต ขนาดพี่เขยที่เรียนต่ำกว่าทุกอย่าง ตอนนี้ทุกคนอยู่เหนือเขา อยู่สูงกว่าเขาหมด จะหือกับเสริมก็ไม่ได้ เพราะว่ารถที่อยู่เนี้ยเป็นชื่อของอีต่ายอยู่ เพราะฉะนั้นหือกับใครก็ไม่ได้ ไอ้พวยมาจากไหนก็ไม่รู้ เป็นไอ้ขุมตอนน่งตอเน่า แต่วันนี้มีอิทธิพลมากกว่า สาวิตรีก็อยู่สูงกว่า มี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นมากกว่า มีความจริงใจมากกว่า ตัวเองยิ่งอยู่ยิ่งคนยิ่งซาคนยิ่งน้อย เพราะว่าอะไร เพราะไม่เคยมีความจริงใจให้ใคร พูดกลับไปกลับมาตรงไหนมีเงินตรงไหนมีคอนเทนต์ ก็จะไปตรงนั้น แล้วก็เอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง ความผิดยกไปให้คนอื่น แต่ถ้ามีความดีความชอบที่ของกูทั้งนั้น กูดูแลพ่อแม่ มึงดูแลพ่อแม่ยังไง กูเห็นงานหนักในนาเนี่ยตาชาญทำทุกอย่าง มึงยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เช้าขึ้นมาก็กุ๊ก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 ถ่ายนู่นถ่ายนี่ ได้ยินเสียงพ่อทำงานขับรถถงขับรถถ่ายตัดยงตัดหญ้าพ่อทั้งนั้น ไอ้ไหลไม่ทำอะไรเลย ถึงเวลาก็ขับรถ ไปเต่างอยที่จะเหลียวดูที่รักทำได้แค่นี้จริงๆปัญญาไอ้ไหลค่ะ